สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาไปดูที่ชาร์จหลาย ๆ ที่เนาะก็คือที่ชาร์จบางอันเนี่ยอยู่ใกล้ๆอ่ะมันมีนะครับแต่ว่าที่ชาร์จบางอันอ่ะมันเหมือนจะต้องไปไกลนิดนึงวันนี้เราก็เลยจะถือโอกาสพาธิดาไปทะเลด้วย ก็เดี๋ยวจะให้ดูที่ชาร์จแต่ละที่นะครับเราก็จะทำให้ดูว่า ขั้นตอนการชาร์จมันทำยังไงแล้วที่ไหนมีจองหรือว่าอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะอธิบายไปในคลิปนะครับ
ก็รวบรวมที่ชาร์จหลายที่ไว้ด้วยกันยังไงติดตามดูคลิปนี้กันนะคะ
อันนี้เราอาจจะไม่ได้ทำครบขนาดนั้นเนาะเราเอาส่วนใหญ่ที่เรา
ใช้งานจริงๆ
ใช้งานโดยปกตินะครับก็โอเคยังไงก็ไปตามดูกันนะครับ
ไปติดตามชมคลิปกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นการชาร์จบ้านนะครับสำหรับที่คนที่ไม่เคยดูเลยนะอันนี้เขาก็จะมีตู้นี้มาให้นะครับก็คือเป็นคัทเอาท์ซึ่งเราจะสับลงนะเวลาเราไม่ได้ใช้นะครับพอเราจะใช้เราก็สับขึ้น ไฟอันนี้ก็จะติดไฟที่ตู้นี้ก็จะติดเนาะ เราก็กดเอาออกมา ได้ลงเข้าหน่อย ก็จะมีเสียงตอบรับนะครับก็เหมือนเดิมแบบนี้ อันนี้เราเอาออกมาแค่อันบนอันเดียวเพราะว่าอันบนเป็น AC นะส่วนอันล่างถ้าเอามาสองอันนี้ก็จะเป็น DC นะครับเราเอาออกแค่อันบนอันเดียวแล้วก็ เห็นก็เสียบเข้าไปเลย เนี่ยเสียบเงี้ย เดี๋ยวมันก็แน่นละแล้วก็เดี๋ยวล็อกรถมันก็ดังคือดัง นี่เสียงไหม แล้วเราก็ใช้การ์ดของ mg ที่เขาให้มานะครับสแกนตรงนี้
Successful charging.
เนี่ย successful charging ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือสีเขียวขึ้นค้างแล้วเนี่ยแค่นี้เองครับเสร็จแล้ว แล้วก็ขั้นตอนการหยุดนะ ก็โดยปกติที่ผมทำอ่ะก็คือ ผมก็จะปลดล็อกรถ แล้วก็สับคัทเอาท์เลย แต่อันนี้นะครับมันก็จะเป็นช้าๆเนาะแบบ AC อ่ะมันก็จะใช้ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงถึงจะเต็มนะครับจาก0ถึง100นะแต่โดยปกติก็คือเราจะชาร์จนี้ไว้สำหรับเวลาเราออกต่างจังหวัดจริงๆคือค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ประมาณ ครั้งละไม่เกิน200 บาทนะครับต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งนะครับก็จะถือว่าประหยัดมากๆแล้วสำหรับรถไฟฟ้า ก็ปลดล็อกแล้วไม่ได้ดัง นึกออกอยู่ เดี๋ยวปิดฝาให้พ่อแล้วกัน ก็พอ เอาออกมานะครับ แล้วก็มาถอดอันนี้เอามาเก็บ อันนี้ที่แขวนนะเพราะว่ากลัวหนูกัดสายเนาะแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ปิดคัทเอาท์ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้ว โอเคขอบคุณครับ Glossy KC นะครับเท่าที่ใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าเงามากแล้วที่ชอบใช้อะเพราะว่ามันสะดวกไงอันนี้เคลือบไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเวลาใช้ก็คือแค่ฉีด แล้วก็เช็ด เนี่ยมันก็เช็ดง่ายๆกับผ้านะครับแล้วก็เช็ดออกก่อนเลยใช้เป็นแบบครีมเนี่ยก็วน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 หัวนั้นกว่าจะเสร็จที่สรุปได้เลยจริงๆคือเวลาล้างมันล้างง่ายคือเราล้างรถเสร็จนะครับก็คือแบบ เราก็ฉีด น้ำราดน้ำไปอย่างนี้ น้ำมันก็เหลือน้อยแล้วเช็ดง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าน้ำมันเหลือน้อยแล้วเนาะขับไปเจอแมลงตามต่างจังหวัดเนี้ยแบบเวลาขับเร็วๆตอนคืนเนี้ยครับกลับมาแมลงก็ติดหน้ารถเต็มเลยอะเมื่อก่อนถ้าเราไม่ได้เคลือบอะมันจะออกยากไอเนี้ยออกง่ายหรือยางไม้อย่างเงี้ยบางยางไม้ที่ตัวแสบเลยนะบางทีติดรถนี่เหลืองเลยอะพอเคลือบอันนี้ไปอะไม่มีเหลืองๆเกาะที่รถเลยก็คือมันเอาออกง่ายมากเลยครับเวลาใช้รถสีขาวเนี่ยมันจะเจออย่างเงี้ยคราบขี้นกคราบยางไม้เนี่ยมันจะเกาะอย่างเงี้ยเวลามันโดนโดยตรงใช่ไหมแต่เนี่ยรถเราเคลือบไว้นะครับมันจะไม่ติดไปที่แบบสีรถเคยเห็นรถที่แบบรถสีขาวที่มันเป็นแบบด่างๆเหลืองๆนะมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอเราเคลือบไว้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบออกง่ายมันจะไม่ติดที่รถเนี่ยรถถูทีเดียวนะครับ เห็นไหมเนี่ยถูเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยรถลื่น ลื่นมากเลยแบบพอจับไปที่ผิวรถเนี่ยมันจะลื่น
ขอลองได้ไหมคะ
ลื่นไหมมันจะรู้สึกแบบคือตรงนี้ไม่ได้เคลือบ
อืม
เคลือบให้ดูอ่ะฉีดทีเดียวนะ ฉีด กับผ้าเช็ด หายไปแล้วเห็นไหม
อืม
เห็นไหมกดแรงนะเนี่ยเห็นไหม ดูสีที่นิ้วผมจะเคลือบสีทุกรอบเลยเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบดูแลรถดีอะไรอย่างเงี้ยแบบจะดูแลแบบทุกตรงนี้ดีก็เคลือบสีทุกรอบอ่ะ 3-4 ชั่วโมงอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะแต่พอมา
ทุกคันที่มีมานะก็ใช้หมด
ใช่ทุกคันเลย จนพอมาใช้อันนี้เนี่ย ไอ้3-4 ชั่วโมงแล้วตัดออกไปละก็ล้างรถสมมติล้างรถสักครึ่งชั่วโมงก็เคลือบสีครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือเราพูดถึงความสะดวกที่มันปรับไปกับชีวิตของเราด้วยเนาะไปดูโพสต์ปักหมุดได้เลยนะครับโพสต์ปักหมุดเนี่ยก็จะบอกเลยว่าคนที่ใช้อ่ะใช้แล้วรถเงาแค่ไหนเนาะ
อืม โพสต์ปักหมุดที่เพจ
เพจของเพจเขานะครับผมล้างรถเองไงเวลาล้างรถก็คือจะออกง่ายมากนะครับ ยังไงก็ฝากด้วย Glossy KC นะครับ ป้าบ อันนี้เป็นจุดชาร์จที่เราจะมาชาร์จให้ดูนะครับว่าวิธีการขั้นตอนเป็นยังไงนะอันนี้เนี่ยเป็นปตท.นะขั้นตอนนะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรงนี้นะเราจองไว้แล้วแหละเราจองไว้ตอน 11 โมงแต่ว่านี่เราเข้ามาถึงตรงนี้ 10 โมงกว่านะครับเราจองไว้แล้วนะครับขั้นตอนการจองเนี่ยมันก็สมมุติเรามากดที่ map นะครับเข้ามาที่แอปแล้วกดที่ map เรากดเห็นนี้ว่างอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็กดจองตรงนี้ได้เลยมันก็จะขึ้นเวลาเนี่ยอันที่เป็นเทาๆก็คือมีคนจองนะครับส่วนอันที่เป็นขาวๆก็คือว่างเราจะเลือกเวลาเท่าไหร่ก็ได้ ก็เลือกหัวชาร์จให้มันตรงกับที่เราจะใช้นะครับก็ AC Type 2อันนี้ก็เป็นช้าๆเนาะอันนี้จะเป็น fast charge นะครับ CHAdeMO ก็จะเป็น ยี่ห้อหนึ่งนะแล้วก็เนี่ยของเราจะเป็น DC นะครับ DC CCS เราก็เดี๋ยวเราจะไปให้ดูว่าวิธีการชาร์จเสียบชาร์จทำยังไงนะครับมาถึงเราก็ดับเครื่องก่อน ลงจากรถแล้วนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้นะมาดูตรงนี้เลยดีกว่า จะได้เห็น อันนี้มันจะเป็น AC นะเสียบชาร์จช้ามันจะเป็นตัวนี้ก็คือดึงออกดึงตัวนี้ออกใช่ไหมครับมันก็จะเป็นรูแบบนี้ ซึ่งพอตัวนี้เนี่ยที่บ้านเวลาเราชาร์จเราชาร์จแค่ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราชาร์จ DC เราก็ชาร์จอันนี้เราก็ดึงออกมาด้วยนะครับแล้วเราก็เอาหัวออกมา DC ก็เป็น CCS2 นะครับตามที่เราจองไว้นะครับ ก็กดด้วยนะครับ แล้วก็ดึงออกมา เอามาเสียบ เสียบแล้วนะครับ เสียบแล้วก็ล็อกรถเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเวลาล็อกรถมันจะเป็นมีเสียงล็อกของที่ชาร์จก่อนนี่ จะเป็นเสียงนี้นะ พอล็อกรถเสร็จเราก็มาที่แอปนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้ กดสแกน แล้วก็ไปสแกนที่อันนี้ เรียบร้อยแล้ว กดเริ่มชาร์จได้เลยนะครับ10 นาทีแป๊บเดียว นะแค่นี้เสร็จแล้ว อันนี้คือตอนเริ่มชาร์จนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยมันชาร์จไปนะจริงๆแล้วเราสามารถดูสถานะก็ดูในมือถือได้นะครับอันนี้เนี่ยก็บอกว่าเราชาร์จมา5นาทีนะครับ6นาทีจะ6นาทีแล้ว แบตเป็น 25% แล้วนะครับจากเมื่อกี้มาถึงนี่ก็ 14% เนาะในเวลา6นาทีได้มา10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็เร็วนะอันนี้ก็จะเป็นตู้120กิโลวัตต์นะครับซึ่งแรงมากๆเลยไอเวลาเราชาร์จรถเนี่ยเราสามารถที่จะสตาร์ทรถนั่งเปิดแอร์ได้ไหมจริงแล้วมันก็สามารถสตาร์ทรถเปิดแอร์ได้เลยเนี่ยผมจะเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยเนี่ยครับรถก็สตาร์ทแล้วเปิดแอร์นะครับ ก็คือสตาร์ทรถ เปิดแอร์ได้เลยนะ นั่งเย็นๆบนรถได้เลยนะครับระหว่างรอโอเคก็ตอนนี้เราก็นั่งรอชาร์จไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ยังขอบคุณปตท.เสมอนะครับยังฟรีอยู่นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับตู้ปตท.นะครับอันนี้ก็เราก็จะหยุดชาร์จแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเรากดหยุดเลยมันก็ขึ้นอย่างนี้นะครับก็กด แล้วก็รอ แป๊บหนึ่ง เนี่ยมันเครื่องมันก็จะมีเสียงตัดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเห็นไหม เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนการเก็บนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ดึงออกมาได้เลย แล้วก็เอาไปเสียบไว้ตรงนี้นะครับ ดันให้ดังแก๊กนะครับถ้ามันไม่แก๊กเดี๋ยวมันหล่นได้นะครับอันนี้ก็แค่นี้ก็ปิด2อันนะครับ แล้วก็ปิด เรียบร้อยครับแค่นี้อันนี้ก็จะเป็น PEA นะครับนี่เห็นไหม โอเคนะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าตัวแอปเนี้ยมันจองได้ไหมเนาะ PEA เหมือนจะจองไม่ได้นะครับ
PEA ต้าค่ะ
วอลต้าค่ะ
ไม่มีคนเนาะไม่มีคนขออนุญาตถอดแมสนะครับก็มาก็เหมือนเดิมนะเราก็จะมาเปิดอันนี้ก่อนนะครับ CCS นะครับเดี๋ยวให้ดูตู้นี้ก่อนตู้นี้เนี่ยก็จะมี3อันนะมี AC มี CCS แล้วก็มี CHAdeMO เนาะส่วนตู้นู้นอ่ะก็จะมีแค่2อันไม่มี AC เท่านั้นเองเรามาชาร์จข้างนอกอ่ะเราก็ใช้เป็น DC อยู่แล้วนะครับเราก็งัดมันขึ้นมา พันสายไว้เนี่ย
น่ารักไหมคะ
เดี๋ยวพ่อวางไว้ให้พี่อาจารย์ที่ไหนจะเข้าไปให้สุดเลย โอเคเรียบร้อยนะครับก็ล็อกรถนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอปให้ดูก่อน PA เนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้ใช้บัตรเครดิตนะครับอันอื่นอะผมไม่ชัวร์แต่อันนี้ชัวร์ๆก็คือ PA เนี่ย มันเป็นเติมเงินนะครับ ก็สมมติเรากดเติมเงินใช่ไหม เราก็จะมีเนี่ยเราก็ไปเติมเงินจากแอปธนาคารได้เลยเนาะ เนี่ยเธอก็กด QR code นะครับแล้วเราก็มาสแกนที่หน้าตู้แล้วก็สแกนนะครับอันนี้มี QR code สแกนก็สแกนเสร็จเขาก็จะให้เราเลือกหัว นะครับให้เราเลือกหัวว่าเอาไหนแล้วก็ของเราเป็น CCS นะครับตู้นี้50กิโลวัตต์นะครับ ก็โอเคก็กดเริ่มชาร์จนะครับ มาทำให้ดูเฉยว่าขั้นตอนมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า พอเราชาร์จเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ ของ PEA เนี่ยเขาก็จะบอกว่าแบตรถเรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะแล้วก็มีเวลาบอก เนี่ยครับโอเคมีการชาร์จอัตโนมัติด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้เรายังไม่ได้ลงทะเบียนตรงนี้ไว้นะครับที่ชาร์จอัตโนมัติก็คือเสียบปุ๊บก็ชาร์จเลยนะครับก็โอเคเราอยู่ชาร์จนะครับเราชาร์จไปแค่7นาทีเองนะรอนะครับ นี่39 บาทได้ไฟมา 4.9 กิโลวัตต์นะครับแค่นี้เองเสร็จแล้วก็ถอดมาได้เลยแล้วก็เอาไปวางนี้นะครับวิธีวางก็คือ กดลงนะครับ ดันเข้าไปแล้วก็ปล่อยมันก็จะอยู่แค่นี้เสร็จแล้ว นะครับอันนี้เสร็จแล้ว สวัสดีครับ
ครับผมขับรถใช้ความเร็วเกินนะครับความเร็ว125นะครับคุณพี่
สวัสดีครับ แป๊บนึงครับ
รบกวนไปขี่ด้วยนะครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมใส่แมส
แล้วจะรีบไปไหนเนี่ย
จะรีบไปไหนเนี่ย
ทำคลิป เฮ้ย คันนี้นี่มันจริงๆเลยผมเพิ่งเร่งมาเมื่อกี้นะพี่โอเคครับพี่ขอบคุณครับเขาบอกว่าวัยรุ่นข้างหลังไม่ยอมสะกิดเลย
โดนอีกแล้วนี่แหละเปลืองเงินเนี่ยเปลืองเงินตรงเนี้ย
ดีนี่มันอะไรวะเนี่ย
<laughs> พอก่อน ใจเย็นนะพ่อ
เขาไม่ได้
เราไม่ได้ขับเร็วท็อปแค่แซงขึ้นมาจังหวะนั้นพอดีแล้วก็แปะแปะ
เขาไม่ขับเร็ว ใช่ ใช่ ใช่คือไม่ได้ขับเร็วมาเลยตลอดทาง
อยู่ที่ครัวบ้านขวัญนะคะ
ของเราค่ะ EA Anywhere
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ EA Anywhere เนาะแบบนี้มันจะแตกต่างจากตู้ทั่วๆไปก็คือสายชาร์จปกติมันจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ในนี้ซึ่งอันนี้เรายังเอาออกมาไม่ได้ มันล็อกอยู่ขั้นตอนอ่ะก็คือก็เข้าแอป EA Anywhere นะครับเราก็เข้ามาที่ EA Anywhere นะครับแอปพลิเคชันนะแล้วกดว่า EV Charger นะครับกดปุ๊บโอเคมันก็จะเจอเราว่าอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้ที่มันเป็นรูปสแกนนะ แล้วเราก็มาสแกนที่หน้าจอตรงนี้นะครับ พอสแกนแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เลือกว่า select car นะ mg ก็โอเครถเราอยู่แล้วนะครับ select car ไป
มองไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วเขา อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วเขาก็จะให้เลือก เป็นอันไหนนะครับแล้วก็จะมีหัว A หัว B นะ ซึ่งอันเนี้ยด้านขวามันก็น่าจะเป็น B ถูกไหมเดี๋ยวไปดูที่ตู้ก่อน B B นี่เห็นไหมเขียนว่า B เราก็จะเลือก B นะครับ โอเคแล้วก็กด next นะครับ พอกด next ปุ๊บกด next ไปจริงๆก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะ นะครับ แล้วก็ payment ก็จะเป็นบัตรเครดิตนะที่เราใส่ไว้อันนี้เป็นบัตรเครดิตนะครับ การวงเงิน500 บาทนะครับ ก็ติ๊กไปเลย กด CVC นะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อน อันนี้เขาก็ให้ใส่ อันนี้ครับเดี๋ยวขอ OTP ก่อนนะฮะ
OTP
โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้มันก็จะตึก ก็เราก็จะเปิดที่ออกมาได้ เราก็ถึงจะเจอสายชาร์จนะครับสายชาร์จจะอยู่เก็บอยู่แบบนี้ เราก็ยกขึ้นมา พี่ดาวหลบลูก
ช่วยพ่อไหม
ใช่ไหม เดี๋ยวยันไปหน่อยยันหน่อย โอเค แล้วเราก็ล็อกรถเหมือนเดิมนะครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงฉีดละ
เขาก็บอกว่าเสียบชาร์จสนิทนะครับเราก็เสียบแล้วล็อกรถเราก็ทำแล้วนะครับ เราก็ next ไปเลย start charging ก็กด start เลยนะครับ
หิวแล้ว
ที่นี่ก็มีหลายตู้เลย ของ EA Anywhere นะคะ
ตัวนี้จะเป็น AC ครับ อันนี้เราก็จะมาให้ดูinterface ของแอปนะครับก็คือเขาก็บอกนะว่าแบตเตอรี่รถมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งโอเคอันนี้เราดูได้เนี่ยจริงๆแล้วการที่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกเนี่ยแทบจะมีทุกแอปแล้ว เมื่อก่อนจะมีแอปบางแอปที่ยังไม่มีแต่ว่าพอมันมีเนี่ยมันสะดวกมากนะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องเดินมาเพื่อมาดูว่า แบตรถเรามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยดูจากแอปปุ๊บกลับไปชาร์จรถไปกินข้าวแบบเอ้ยมีเท่านี้แล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีแล้วนะครับ อะไรนะ
อุ้ยสะอึก
เอ๊ะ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  อันนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะเราก็จะกดหยุดชาร์จนะถ้ากด แล้วกดโอเคนะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยอันนี้เราชาร์จนิดเดียวเลยนะ ชาร์จแป๊บเดียวเลย นะครับกรุณา นำรถออกจากที่ชาร์จภายในเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็กรุณาเก็บสายชาร์จเพื่อเช็คเอาท์ด้วยสายชาร์จอันนี้เราก็ขึ้นมาอย่างนี้นะ ขึ้นมาแล้วใส่ไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ใส่ไว้ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับพอปิดอันนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะล็อกเลย เห็นไหมแค่ล็อกเลย ครั้งแรกที่เราใช้ของ EA เนี่ยเป็นตู้ที่เรางงที่สุดนะ เพราะว่าเราไม่รู้ เราหาสายไม่เจอเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาสายออกมายังไง เพราะปกติเรา
หาอยู่นานมากเลย
หาอยู่นานมากเลย เพราะตอนแรกที่เราไปอ่ะทุกที่อ่ะ สายมันก็ห้อยอยู่ใช่ป่ะอะไรก็แบบเอาเสียบไปก่อนแต่เนี่ยหาสายไม่เจอ แล้วแบบไม่รู้ต้องทำยังไงก็ ลองเปิดหมุนเปิดหมุนเปิดก็เปิดไม่ออกนะ
ตามไปดูในคลิปแรกของเราได้
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็น Elex นะครับ โอเค
ถึงแล้วสถานีอีเล็กค่ะ
ตอนนี้นะครับก็คือเรามาอยู่กันที่ Elex นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าแอป Elex ซึ่งในแอปยังเขียนว่า Elexa Elex เนี่ยที่ชาร์จเนี่ย120 กิโลวัตต์นะครับ คือเร็ว เร็วเลยอ่ะ รถเรายังรับได้ไม่ถึงเลยอ่ะ ก็เสียบไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่แอปนะครับ มาที่แอปแล้วก็กดตัวนี้เนี่ย มันจะมีบอก เวลาเราเข้าแอป Elex เนี่ยมันจะมีบอกตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกตรงนี้เนี่ย ว่าอันเนี้ย2/2คือว่างนะครับ มี2จุดแล้วก็ว่างทั้ง2จุดนะครับ โอเคเราก็กดตัวนี้นะครับข้างบนขวา มันจะเป็นสแกนนะครับ เราก็สแกนได้เลย ให้ enter หรือสแกนนะครับ เราก็สแกนกดสแกนไป แค่นี้ครับแล้วเนี่ย Elex ข้อดีของ Elex คืออีกอย่างหนึ่งคือ เราจะเอาเท่าไหร่ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ แบบรถยุโรปอะรถฝั่งยุโรปเขาจะมีแต่เทสลาอย่าง Porsche อย่างอะไรพวกนี้ครับ BM อะไรเงี้ยเขาจะมีให้เลือกว่าชาร์จเท่าไหร่ แต่รถเราไม่มีไง รถเรารถจีนเนาะก็อันนี้ตู้เนี้ยก็สามารถเลือกได้อะชาร์จสัก 80%แล้วกันก็ start to charge เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็มีบอกด้วยแบต 62%นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ขึ้นมาแล้วตอนนี้รถมี 63%นะครับ ก็กี่กิโลวัตต์เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็มีบอกอยู่ว่าจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถึงที่เราตั้งไว้นะฮะเราตั้งไว้ 80 เนาะแล้วเราก็คิดว่าเราจะพอแล้ว เราก็กดเลย finish charging นะครับ ก็ confirm แค่นี้เอง อันนี้ตอนนี้แบตเราก็มี 80%แล้วนะครับ เขาบอกว่า please unplug the charge head and press continue ก็คือ ถอดปลั๊กนะครับพอให้ถอดปลั๊กแล้วก็ ค่อยไปกด continue ในแอปนะครับ ขั้นตอนมันก็จะ มีความแตกต่างกันไปนะครับอ่ะก็กด continue continue เสร็จ เขาก็ summary มาให้นะครับ ว่าวันที่เท่าไหร่ กี่กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เงินเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นบัตรเครดิตนะครับ QR code ก็ได้ ก็ถ้า QR code ได้ก็แสดงว่า ธนาคารได้เนาะ
ธนาคารได้เมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบัตรเครดิตนะครับ เราก็มีคนที่มาคุยกับเราหลายคนนะครับ ที่มาตั้งคำถามกับเราว่า ไม่มีบัตรเครดิตอ่ะแล้วจะขับรถไฟฟ้ายังไง เพราะว่าทุกอันอ่ะมันต้องใช้บัตรเครดิตใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็มี2อันแล้วเนาะที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบัตรเครดิตนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ผัดไทยท่ายางนะร้านที่เราจะมากินประจำนะครับ อร่อยมากร้านนี้ แล้วแรกร้านเนี่ยก็จะมีของกินเยอะนะเดี๋ยวผมถ่ายอาหารให้ดูหลายๆอย่างนะผัดไทยนะครับผมสั่งแบบไม่ใส่ถั่วงอกมานะแต่แบบ คือร้านนี้อร่อยจริงๆ หน้าร้านนะครับก็จะมีของขายเนาะ ของขายหลายอย่างเลยนะครับ
อันนี้ขนมตาลเมืองเพชรลูก อร่อยมาก
เห็นอุโมงค์ไหมอุโมงค์เข้าอุโมงค์ละ ฮะ ชอบเหรอ มันเริ่มและจบเลยเหรอลูก เขารักเธอเท่าไรฉัน ร้านที่สองที่เรามาต่อกันนะครับเริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าตัวเองตกลงรีวิวที่ชาร์จหรือว่ารีวิวร้านอาหารเนาะก๋วยเตี๋ยวเจ๊กัญญานะครับ น่าเสียดายมากทะเลหมดนะ อันนี้เป็นหมูแทนนะทะเลหมดแต่เจอแบบนี้ไปก็ ทดแทนกันได้นะ จริงๆครั้งที่แล้วที่เรามานะครับแบบทะเลคือร้านเนี้ยคือเครื่องเขาเยอะมากเลยทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกทั้งอะไรเงี้ยคือเยอะมากนะเต็มจานเลยราคาก็แบบดีมากๆด้วยนะครับรสชาติก็อร่อยนะครับเราก็เลยมาทุกครั้งที่มาตรงนี้ก็จะมากินตลอดนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเราก็มา พาธิดามาเล่นทะเลนะครับหลังเขาตะเกียบเนาะนี่เขาตะเกียบเห็นไหม
ตรงนี้นะคะเรามาอยู่ตรงที่กั้นหนูระวังลูกแม่ละกลัวดูดิดูเป็นอย่างนี้ค่ะเราเดินกันมาเนี่ย นี่เป็นภูเขาวิวด้านหลัง ช่องหินอย่างนี้ แต่ลูกสาวสนุกมากที่จะเดินมา และจับมือกันแน่นเลย
ใจหน้าขึ้นเยอะเลยอ่ะ
พ่อสบายแล้วนะคะพ่อ ดูพ่อดูพ่อ
ล้างน้ำก่อนนะ
<laughs> ไม่เลิก
1 hour later.
นี่เรามารีวิวรถจริงๆนะครับ <laughs> กินลัคกี้ซีฟู้ดต่อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ลักกี้ซีฟู้ดชะอำค่ะ
ลูกค้าประจำ
แต่วันนี้ไม่ได้สั่งเยอะ วันนี้สั่งแค่นี้แหละค่ะ กินกันสองคน เพราะว่า คิดว่ามันดึกแล้วแล้วก็ น่าจะกินกันไม่เยอะมาก
เราบอกว่าเรารีวิวที่ชาร์จใช่ป่ะ
เออ วันนี้คือมารีวิว
เรากินเยอะกว่ารีวิวที่ชาร์จอีกอะ
อันนี้ของลูกนะคะ ลูกเขาเป็นสายแบบ เป็นไฟเฮ้ย
อุ้ยเรื่องถอดไหม
ตอนนี้ก็มาที่เวสเกตนะครับ ก็ เซ็นทรัลเนี่ยเขาจะมีให้ชาร์จฟรีอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า พื้นที่ตรงเนี้ย ตอนนี้ว่างไหมเนาะ
วันนี้มาเร็วนะคะ
มาเร็วไม่มาเรามาเพื่อด้วยเหตุผลนี้แหละ ที่เราจะแบบมาชาร์จให้ดูเราก็เลยแบบมาเร็วมากๆเลยปรากฏว่า
เปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย
มีคนชาร์จอยู่แล้วเหรอ
เอ้าเหรอ
เขามากี่โมงอ่ะ ห้างยังไม่เปิดเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้อธิบายคร่าวๆแล้วกันก็เวลามาชาร์จที่นี่ก็คือขับรถเข้าไปแล้วเดี๋ยว พี่รปภ.อ่ะเขาก็จะจัดการให้แล้วเขาก็จะบอกเวลาว่าเราต้องมาที่รถกี่โมงนะเขาก็จะขอเบอร์เราไว้โทรตาม สิ่งที่มันจะยากสำหรับเซ็นทรัลเนี่ยก็คือ จำนวนเนาะเพราะมันน้อยมันจะชาร์จได้ครั้งละประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยอยากจะฝากถึง ทุกๆคนที่ใช้รถไฟฟ้านะครับแล้วก็ มาเสียบชาร์จนะว่า คุณอาจจะทำธุระในห้างอะไรก็ได้แต่สิ่งที่แบบห้ามทำเลยจริงๆถ้าเสียบชาร์จรถไฟฟ้านะ ผมว่าน่าจะเป็นดูหนังเพราะดูหนังเนี่ยโอ้ คือคุณนั่งอยู่ในโรงหนังอะ2 ชั่วโมงกว่าแล้วอะมันก็น่าจะเกิน limit ของมันไปแล้วเนาะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบเผื่อทุกอย่างมาให้กับส่วนรวมด้วยมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเนาะถ้าเขาจัดให้ฟรี ก็ไม่ใช่ว่าจะตักตวงนะครับ
ลองจุดสอนรถที่ครอบครัวเราใช้บ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย